สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ในครั้งนี้ก็เป็น เนื้อหาต่อจากหน่วยที่ 5 นะครับ ซึ่งเราเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือในเรื่องของ กิจกรรมทางกายและการเคลื่อนไหวประกอบเพลงนะครับ ซึ่งในกิจกรรมทางกายนั้นเราก็เรียนไปแล้ว มีทั้งหมดอยู่ 3 กิจกรรม ก็คือกิจกรรมแบบผลัดนะครับ กิจกรรมแบบผลัดนั้นก็มีอะไรบ้าง ก็มีในเรื่องของกิจกรรมการเล่นเขย่งสามเกลอนะครับเขย่งสามเกลอที่เล่น 3 คนเนาะก็เรียนรู้ทฤษฎีไปก่อนเล่นออนไลน์เรียนแบบออนไลน์ไปก่อนนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่ 2 เป็นการกระโดดเชือกมหาสนุกก็คือการกระโดด เข้าไปในเชือกเส้นใหญ่นะครับ เข้าไปทีละคนนะแต่ที่ให้ดูคลิปวันนั้นเป็นในเรื่องของ การกระโดดเชือกสามัคคีนะครับ ที่เขา เอาจำนวนเด็กทั้งหมด100กว่าคนนะครับ200กว่าคนหรือ300กว่าคนเนี่ยเอามา ในเรื่องของ การแข่งขันนะครับ กระโดดเชือกมหาสนุกนะแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็เป็นกิจกรรม วิบากนะครับ กิจกรรมวิบากก็คือการ วิ่งวิบากนั่นเองนะฮะ แล้วก็ในส่วนกิจกรรมที่ 2 ก็คือในเรื่องของ ยืดหยุ่นขั้นพื้นฐานนะครับ ในระดับชั้นป .6 นี่เขาให้เรา ทำในเรื่องของ การเล่นต่อตัวนะครับ ต่อตัวก็เริ่มจาก 2 คน นะฮะ2คน 3 คน 4 คน 5 คนตามลำดับนะครับ แล้วก็ต่อยอดไปสำหรับคนที่เมื่อโตขึ้นมาแล้วก็อยากที่จะ มีความโดดเด่นในเรื่องของกิจกรรมเหล่านี้ก็สามารถไปอยู่ในทีมของเชียร์ลีดเดอร์ได้ เหมือนที่เราเห็นในคลิปนะครับ ที่มหาลัยต่างๆ ที่ส่งเข้าร่วมแข่งขันถึงขั้น เข้าขั้นในระดับของเป็นแชมป์โลกก็ยังมีนะครับในมหาลัยในประเทศไทยเรานะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือหัวข้อการเคลื่อนไหวประกอบเพลงมาร์ชกาวกีฬานะครับ ซึ่งเพลงมาร์ชนี้ก็เป็นทำนองของนะเป็นเนื้อร้องนะครับ เป็นเนื้อร้องของเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีนะครับ ที่ มีชื่อเดิมว่าสนั่นเทพหัสดินณอยุธยา หรือครูเทพนั่นเองครับทำนองก็เป็นทำนองกราวนอกเนาะวันนั้นครูก็ได้ลองเปิดนะครับ เปิดเป็น จังหวะสามช่าให้พวกเราได้ฟังนะครับ ซึ่งเป็นทำนองจังหวะใหม่ที่เขาเอามา mix ทำใหม่นะฮะก็เป็นกิจกรรมที่ เรียนไปนะครับในภาคของทฤษฎีเรียนให้พวกเราไปก่อนนะครับ แล้วก็ถึงเวลาค่อยว่ากันมาถึงปฏิบัติทีหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเนื้อหากันนะครับ เนื้อหากัน ว่าเนื้อหาต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวมาพบกันครับ